สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปส่งลูกสาวค่ะ เอ่อ นางไปโรงเรียนเนาะ อาทิตย์นี้ก็เทอมสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะจบแล้วค่ะ ก็นางก็จะจบม หก ค่ะ เทอมนี้เนาะ ก็ต่อไปก็คุณแม่ก็จะได้ไม่ไปส่งแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ดูโรงเรียนของนางนะคะ ว่านางเรียนอยู่ที่ไหน ตอนเช้าที่นี่นะคะ ก็ยังหนาวอยู่ค่ะ เพราะว่ามันน้องออสเตรเลียจะหนาวตลอดทั้งปีค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าสปริงนะคะ คุณแม่ก็หน้าสดค่ะ <laughs> วันไหนที่จะไปรีบไปส่งลูกสาวก็หน้าสดประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ นางก็ขึ้นรถมาแล้วค่ะ ตอนนี้สาวก็ขึ้นมาแล้วค่ะนี่ค่ะ ลูกสาวเนาะ นางก็จะไปโรงเรียนค่ะ คุณแม่ก็เตรียมตัวไปส่งค่ะ เทอมนี้ก็อาทิตย์สุดท้ายแล้วค่ะ ก็ไม่ได้ไปส่งแล้วค่ะ ต่อไปก็เข้ามหาลัยค่ะ รอดูนางต่อไปค่ะ คุณแม่เตรียมตัวขับรถ นี่นางก็ไปโรงเรียนแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ส่ง วันนี้เหมือนฝนจะตกค่ะ ครึ้มๆค่ะ ไป เตรียมตัวไปโรงเรียน ยังเตรียมตัวยังไม่เสร็จอีกค่ะ ไป บ๊ายบาย Good girl นางไปแล้วค่ะวันนี้ ก็โรงเรียนของนางค่ะก็ตรงนี้ค่ะ จะเป็นไดนิลาสกูลนะคะ วันนี้ก็ดูเหมือนอากาศจะครึ้มๆค่ะ บรรยากาศค่ะ ทางนู้นเนาะ ก็นี่ค่ะ ไม่ค่อยมีรถค่ะตอนนี้เนาะ มันก็จะเป็นบางช่วงค่ะ มีไฟแดงไม่มีไฟแดงค่ะ ตอนนี้ก็ส่งนางเข้าโรงเรียนเรียบร้อยค่ะ ก็ขับรถกลับบ้านค่ะ ตอนนี้เนาะ เพราะว่าโรงเรียนตอนนี้ก็เข้าเรียนกันหมดแล้วค่ะ ก็เก้าโมงกว่าเนาะ เตรียมตัวขับรถกลับบ้านกันค่ะ ทางกลับบ้านก็ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ค่ะ มันก็จะเป็นบางช่วงเนาะ ที่ออสเตรเลียก็ขับรถง่ายค่ะ ก็เราก็ขับตามกิโลเมตรที่เขากำหนดค่ะ ถ้าหกสิบเราก็ต้องหกสิบนะคะ ถ้าสี่สิบก็สี่สิบตามระยะทางเอ่อตามเอ่อระยะเอ่ออะไรนะที่เขาเรียกความเร็วเนาะที่เขากำหนดนั่นแหละค่ะ ที่ออสเตรเลียนะคะ กล้องวงจรปิดมีแทบทุกที่เลยนะคะ ถ้าขับเกินเนี่ยก็ มีกล้องถ่ายค่ะ ถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ การขับรถที่ออสเตรเลียนะคะ เราต้องระมัดระวังมากที่สุดค่ะ เพราะเนาะเพราะว่ากฎหมายเขาเนี่ยแบบว่าเข้มงวดนะคะ อย่างสาขับนี่สาก็ต้องแบบว่า เอ่อต้องระวังที่สุดแล้วค่ะ คือเราไม่อยากจะมีปัญหาอะไรเนาะมาก็ผิดกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้สาก็มาจอดรถค่ะเอ่อมาจอดแล้วก็มาถ่ายวิดีโอเนาะ เวลาใช้รถเออเวลาขับรถเนี่ยจะไม่กล้าถ่ายวิดีโอไม่กล้าจับกล้องค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตรงนี้เนาะจะเป็นห้างค่ะ ทางผ่านที่สาขับรถไปส่งลูกสาวทุกวันนะคะ เหมือนที่สาบอกเนาะ วันไหนขับผ่านห้างเนี่ยก็ แวะค่ะ ถ้าเขาเลิกงานมาเนาะก็พาแวะค่ะ ทุกวันเลยละค่ะ ก็บอกว่าห้างเนี่ยแทบจะเหมือนเป็นบ้านนะคะเดี๋ยวสาจะให้ดูเนาะ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้สาก็จอดตรงข้ามกันเลยค่ะ กับที่ห้างเนาะนี่ค่ะ ทางผ่านนะคะ จะเป็นห้างเนาะอันนี้จะเป็นห้าง มิลาบูก้านะคะ ก็จะเป็นห้างที่แบบว่า busy ค่ะ ห้างใหญ่เหมือนกันค่ะ ก็มีกับทุกอย่างค่ะแต่ว่าก็ไม่ใหญ่ประมาณเหมือนในเมืองเนาะ เราอยากมาซื้ออะไรก็มานี่เลยค่ะ ทางผ่านค่ะ ก็ห่างจากบ้านสาไม่ไกลนะคะขับก็ขับรถก็ประมาณห้านาทีค่ะ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะ ก็เริ่มมีรถมาแล้วเนาะเพราะว่าห้างเปิดแล้วค่ะ ก็จอดเต็มเลยละค่ะเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้อากาศครึ้มค่ะ เหมือนกับฝนจะตกตอนเช้าก็มีแดดอยู่นะคะ อากาศที่ออสเตรเลียเนี่ยไม่แน่นอนค่ะ จะประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ฝนตกค่ะ เดี๋ยวก็ครึ้มประมาณนี้แหละค่ะ ตอนนี้ก็สาก็เตรียมตัวขับรถกลับบ้านกันค่ะ ตื่นเช้ามาวันไหนก็ประมาณนี้แหละค่ะ หน้าสดค่ะ ปากแดงไว้ก่อนแต่หน้าสดก็ไปส่งลูกสาวเนาะ ทุกวันแหละค่ะ เขาก็จะ เออเราก็จะรีบเนาะ เร่งรีบก็ไม่มีเวลาแต่งหน้าค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ <laughs> ไปเตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ ขับรถกลับค่ะ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไว้ก่อนเนาะ เวลาขับรถนี่ก็จะไม่ใช้นะคะ โทรศัพท์ค่ะ ตอนนี้ก็ขับมาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ สาก็เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ ถึงบ้านแล้วเนาะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นะคะ มาถึงบ้านก็เก็บถังขยะต่อค่ะ นี่ค่ะ ถังขยะนี่เขาจะมาทิ้งทุกวันศุกร์ค่ะ ตอนนี้ก็เก็บถังขยะเข้าที่แล้วค่ะเนาะ อันนี้ก็สีแดงเนาะที่สาเคยให้ดูเนาะ จะเป็นขยะพวกขยะเปียกอะไร พวกเศษอาหารอะไรเนี่ยค่ะที่เราทิ้งเนาะ อันนี้สีเหลืองค่ะ สีสีเหลืองก็จะเป็นพวกรีไซเคิลค่ะ ที่ สาเคยรีวิวให้ดูเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ถังขยะที่ออสเตรเลียเนาะ ก็จะมีอีกอันนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ อันนี้ เนี่ยค่ะ สีเขียวก็จะเป็นพวกใบไม้ค่ะ พวกใบไม้พวกหญ้าอะไรเนาะทิ้งไปค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีมาเก็บทุกอาทิตย์ค่ะ มันก็จะเว้นเนาะว่าเขาจะเก็บตัวไหนค่ะ ตอนนี้ก็เข้าบ้านค่ะ เก็บของเรียบร้อยแล้วถึงที่ถึงบ้านเรียบร้อยก็ เข้าบ้านหาทำงานบ้านค่ะ หากินข้าวค่ะ ตอนเช้านี่หนาวมากเลยค่ะ